สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตี 5:30จริงๆนะคะ ครึ่งนิดๆอะค่ะ ตอนนี้ยังก็กำลังจ้ำๆเหมือนเมื่อวานละค่ะ วันนี้เหมือนเดินสบายนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำหิมะละลายหมดแล้วนะคะ ฝนตกมาทั้งคืนนี่ก็เดินลำบาก แต่ก็ต้องเดินรีบจ้ำเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะกลัวตกรถ ไอ้รถไฟไม่เท่าไหร่นะคะ รถไฟใต้ดินมันจะไปคอยนานตรงที่รถเมล์ที่ยังเคยบอกนั่นแหละค่ะ แต่ก็เดินระวังนะคะนี่ รีบเดินก่อนนะคะ แต่ก็อยากถ่ายบรรยากาศตอนเช้าจริงๆให้ดูค่ะว่ามันมืดขนาดไหนนะคะ แล้วก็ลื่นอันตรายแบบไหนนะคะ นู่นนะคะ มืดมากเลยนะคะ มีแต่แสงไฟฟ้า ยังก็เลยเลือกที่จะเดินด้านหน้านะคะ ปลอดภัยกว่าตรงที่มองเห็นว่าจะไม่ลื่นหรือว่ายังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมเวลาไม่ใช่เวลาเก่านะคะ คือรถไฟฟ้าใต้ดินวิ่งมาช้านิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาดูแล้วยังทันอยู่นะคะ ก็เลยได้ถ่ายให้ดูนะคะวันนี้เนี่ย เหมือนจะไม่มีความเร่งรีบแต่ก็เร่งรีบอยู่ละค่ะ แต่วันนี้ทุกที่ก็คือไม่ค่อยมีน้องหิมะแล้วนะคะนู่นละค่ะ ให้รถสาย56มาก่อนเนี่ยถึงจะไปยืนตรงป้ายรถเมล์นะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ในร่มไปก่อนนะคะ ผู้คนก็ไม่ค่อยมีหรอกนะคะ มีน้อยมาก ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะที่เดินทำงานแต่เช้า แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะคะว่ารถไฟฟ้าใต้ดินจะวิ่งกี่โมงนะคะ นี่มีแต่รถเมล์อีกเอาตอนนี้ที่ป้ายรถเมล์ก็ไม่มีใครแล้วนะคะ เมื่อกี้รถสาย56มาเขาไปกันหมดแล้วนะคะ ก็เหลือที่เอี้ยงค่ะต้องคอยสาย55อีก10นาทีเลยนะคะ นี่แหละค่ะยังถึงรีบออกมาแต่เช้าว่าทำไมถึงต้องออกมาแต่ตี 5 ตี 5:30อะไรประมาณนี้ เพราะว่าสายนี้น่าจะคอยนานนะคะ โอ้มันก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่ายืนอยู่คนเดียวจริงๆนะคะ นี่แล้วถ้าวันเสาร์นี้ยังไม่คอยหนักกว่านี้เหรอคะนี่ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ มาถึงที่ 6:34 นาทีนะคะ ก็เหลือเวลาอีกเดินขึ้นไปต้มน้ำชงกาแฟทิ้งไว้ก่อน เผื่อเวลาพักก็จะได้มากินเลยนะคะ โอ้ย สมองก็ไม่ใช่สิคะ ตอนนี้ก็เหมือนมันพักผ่อนไม่พอหรือว่ายังไงเพราะว่าเราตื่นเช้าเกินไปนะคะอุ้ยมองเห็นพระจันทร์ด้วยนะคะโน่นนะคะ อันนี้คือพระจันทร์นะคะ ไม่ใช่แสงไฟนะคะ แสงไฟก็จะอีกแบบนึงโอ้ยวันนี้เห็นทางม้าลายแล้วค่ะ เมื่อวานไม่เห็นทางม้าลายเลยนะคะ ข้ามดีกว่านะคะ ขนาดมาถึงจะถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะนี่โอ้ยก็งงกับฝนอยู่นะคะ ว่าจะตกชะล้างขนาดไหนคะนี่ คริสต์มาสแล้วหิมะไม่มาไม่มีน้องหิมะมันจะใช่คริสต์มาสหรอคะมันก็จะดูแบบแปลกๆใช่ไหมคะแต่ก็ตามนั้นล่ะค่ะถ้าเขาตกอันนี้หมดเลยนี่ไม่น่าจะมีจริงๆหรอกค่ะชะล้างหมดเลยก็เป็นคริสต์มาสที่ไม่มีน้องหิมะเลยนะคะ ตึกนี้ยังไม่มีใครตื่นแน่เลยค่ะ แต่ตึกของเอี้ยงนะคะ เขาเปิดไฟแล้วนะคะ <laughs> เขาเปิดไฟแล้วนะคะตึกของเอี้ยงนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็เลิกแล้วนะคะ ออกมา บ่าย 2:01 นะคะ ที่นี่ก็แปลกๆนะคะ ตั้งเวลาเร็วกว่า เอาเป็นว่าคือถ้านาฬิกาปกติยังไม่ถึงใช่ไหมคะ แต่เขาตั้งเวลาให้เดินเร็วกว่า 10 นาทีนะคะ ยังสังเกตเห็นแล้ววันนี้นะ เอ้า พอมองดูนาฬิกาที่ทำงานนะคะ บ่าย 2แต่ของเรายังไม่ถึงบ่าย 2นี่สักเท่าไหร่นะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ กลับก็กลับก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเวลามาทำงานก็อย่ามาสายแค่นั้นแหละค่ะ เป็นกันทุกที่เปล่าคะก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะที่นี่ นี่แหละค่ะ ลื่นแท้ๆเลยนะคะ วันนี้ พี่เลี้ยงเอี้ยง ดูแล4คนไข้นะคะ เมื่อวาน5คนค่ะ คนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้แกคงน่าจะรู้แล้วล่ะค่ะว่า คือเราสามารถทำได้แต่ว่าคือเราต้องใช้เวลานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เมื่อวานพาไปอาบน้ำคือเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นมั่งละค่ะ ตอนนี้สวยนะคะบรรยากาศทางเดิน สวยงามแต่ ก็เต็มไปด้วยความลื่นนะคะ ไม่รู้เองจะได้คอยรถนานหรือเปล่านะคะ ดูก่อนนะคะนี่ไปกันค่ะ ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จทุกอย่างนะคะ คือ จะมาดู ขาหมูนะคะ คือเขาเรียกว่ากิ้งกุ่นนะคะ ของที่นี่กินในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่แหละค่ะ แล้วเอี้ยงก็นึกได้นะคะว่าทำไมฉันไม่ถ่ายวิดีโอ เห็นไหมคะ สมองช่วงนี้ จะไปหมดแล้วล่ะค่ะชีวิต คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ผู้คน เขาก็เข้ามาวันนี้เราจะมา Lidl ก่อนนะคะ Lidl นะคะว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งเอ่ย ไปนะคะเอี้ยงก็จะดูของเอี้ยงไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีอะไรมั่ง โอ้ผลไม้ที่นี่ก็มีนะคะ เอี้ยงอยากจะบอกนะคะว่าเขามีทุกอย่าง ฮะไหนเอ่ย บวบ3ลูกก็มี นี่นะคะนี่หมดแล้วค่ะ เอ๋ไม่มีแต่มะละกอนะคะ มะละกอฉันหายแกเดินไปจ้ำไปดูไอ้นู่นนั่นแหละค่ะ ยังอยู่อะไรดีคะยังเดินตามหลัง ก็เลยถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะผู้คนก็จะมาซื้อ เหมือนกันละค่ะไอ้คำว่าอะไรนะคะกิ้งกุประมาณนี้นู่นเลยค่ะนี่แหละค่ะ จะมาหาดูกันของช่วงเทศกาลคริสต์มาส จะได้ไหมเนาะนี่ไงคะของที่นี่ค่ะที่บอกว่าเป็นนี่ก็จะทำประมาณหมูขาเนี่ยมันก็จะเอาแบบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะหมักมาอันนี้น่าจะเป็นทั้งขาเลยนะคะนู่นนะคะ <laughs> อันนี้ก็ชิ้นเล็กไปนะคะ มีทั้งกงทั้งไก่อะไรด้วยนะคะ ช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาแซลมอนแซลมอนนะคะ อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นขอบขนมอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้เข้านานแล้วว่าแกไม่ค่อยชอบมาเอี้ยงก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเลยนะคะ ไม่ชินกับของที่ห้างนี้เลยนะคะ ออกจากลิเดิลแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาที่ซิตี้มาร์เก็ตหรือว่าห้างที่เรามาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นี้แหละค่ะ เพื่อมาตามหาไอตัวที่เอี้ยงบอกกันละค่ะว่าแต่ว่าเขาอยู่ที่ไหนเนาะเดินมาซื้ออย่างเดียว ก็มาซื้อเป็นอ๋อลืมบอกไปค่ะ ลูกอมใช่ไหมคะที่เขาตักขายเป็นกิโลก็มีนะคะเอี้ยงอาจจะพูดไปแล้วก็ได้ค่ะ แต่เอี้ยงก็อาจประมาณเลยลืมๆอะไรประมาณช่วงๆนี้แหละค่ะ เยอะไหมคะนี่แหละค่ะกว่าจะได้ถูกใจนะคะ เดินไปค่ะ ก็แปลกวันนี้ที่ห้างคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มาจากจ่ายซื้อของอะไรค่ะอ๋อ อันนี้เขานี่ไงคะลูกเกดพวกอะไรที่กินกับตัวนี้นะคะเห็นเพื่อนบอกอยู่ ก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ถึงกับแพงมากอะค่ะ ก็เป็นแอลกอฮอล์นิดหน่อยแหละค่ะ นี่ไงที่บอกกินช่วงเทศกาลนี้ นี่แหละค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ใช่ไวน์นะคะ มันอีกแบบหนึ่งบ้านเราก็จะเป็นเหมือนพวกขิงเครื่องดื่มที่มันแบบให้ความอบอุ่นร่างกายนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ